วัดอัมพวัน ตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งวัดที่เข้าร่วมโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข ตามแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ของมหาเถรสมาคมและรัฐบาล โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคน ให้มีคุณภาพทั้งด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจ สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ เป็นสถานที่สงบร่มเย็น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ชุมชน นำไปสู่สังคมที่ดี วัดจึงเป็นสถานที่สำคัญต่อวิถีชีวิตคนไทย
วัดอัมพวันแห่งนี้ก็ได้เข้าร่วม โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้นตั้งแต่ ต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา และก็มีโอกาสได้ร่วม ร่วมโครงการแล้วก็ยังมีโอกาสได้ รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาส่วนหนึ่งในการที่จะนำมาพัฒนาวัดนะเพื่อให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะทางด้านถาวรวัตถุก็ดีหรือเป็นการพัฒนาควบคู่กันไปกับนะด้านจิตใจอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้ว นะวัดอัมพวันนี้ก็มุ่งเน้นนะในงานสามด้านก็คือหนึ่งนะให้การศึกษาสอง นะรู้จักนะพัฒนาจิตใจสามนะช่วยเหลือสังคม ซึ่งวัดอัมพวันนี้ก็ได้รับ นะนโยบายแล้วนำมาปฏิบัตินะก็คือการศึกษานั้นก็เปิดโอกาสให้กับนะลูกหลานเยาวชนที่เป็น ผู้ชายได้เข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นสามเณรหรือพระภิกษุก็จะมีการสนับสนุนมอบทุนการศึกษาให้มีการศึกษาเล่าเรียนและก็ส่งเสริมให้เรียนจบระดับ มัธยมนะก็จะ ขยับขึ้นไประดับปริญญาอย่างนี้เป็นต้นและก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะผู้ที่ได้โอกาสหรือผู้ยากไร้เป็นต้นนะในด้าน การ พัฒนาจิตใจนะก็ ให้ญาติโยมนั้นได้เข้าวัดฟังธรรมทุกๆวันพระก็จะมีการแสดงธรรมและก็นำพาญาติโยมทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็เป็นการชี้ ทางออกบอกทางถูกให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ ปฏิบัติธรรมน้อมรับเอาศีลห้านำไปปฏิบัตินะเพื่อรักษาความเป็นปกติทั้งกายวาจาและใจของตัวเองนั้นให้อยู่ร่วมกันแบบมีความสุขทางวัดอัมพวันกับทางคณะสงฆ์อำเภอเปียน้อยตลอดทั้งผู้นำ องค์กรของอำเภอเปียน้อยนั้นได้ร่วมมือนะทำ เอ็ม โอ ยู ตกลงกันนะในการจัดระดมทุนนะเพื่อที่จะหาทุนนั้นมา ช่วยเหลือนะพี่น้องผู้ได้รับความ เดือดร้อนและก็ผู้ด้อยโอกาสทางคณะสงฆ์พร้อมเจ้าหน้าที่ส่วนบ้านเมืองอำเภอเปียน้อยก็ได้ดูแลนะลงไปให้กำลังใจและก็มอบทุนนะเพื่อเป็นการสร้างคนกำลังใจตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนผู้ที่ได้โอกาสหรือบุคคลที่ยากไร้นะก็อยู่ในการพิจารณานะช่วยเหลือตามสภาวะในสภาพสังคมทุกวันนี้อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนะวัดโครงการ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้นถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะเปิดโอกาสให้พระสงฆ์แต่ละวัดเปิดโอกาสให้สาธุชนทั้งหลายได้เข้ามาทำความรู้และเข้าใจและก็นำไปต่อยอด นะหรือว่าเป็นการนำไปพัฒนาวัดของตนเองนั้นให้มีความเจริญ และเป็นการสร้าง ถาวรวัตถุให้มีความเจริญควบคู่กับเป็นการสร้างมนุษย์ให้มีจิตใจที่ดีงามมีเมตตาเจริญรอยตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอเจริญพร
โดยใช้แนวทาง ห้า ส เป็นเกณฑ์ชี้วัดพื้นที่ทางกายภาพ พื้นที่ทางจิตภาพ และใช้กระบวนการทั้ง เจ็ด เป็นเกณฑ์ชี้วัดความเข้มแข็งยั่งยืนของชุมชน และเครือข่ายการพัฒนา พร้อมทั้งใช้พื้นที่ทั้ง เก้า แห่ง สู่วัดสร้างสุข เป็นผลของการพัฒนา ที่ใช้การสะสางให้สะดวก ให้สะอาด ให้เกิดมาตรฐาน และให้รู้จักสร้างวินัย เพื่อให้ทุกคนในพื้นที่ได้ซึมซับความสุขที่เกิดจากภายใน อันเป็นการพัฒนาพื้นที่กายภาพ พื้นที่จิตภาพ และการร่วมมือกันพัฒนาวัด อันเป็นศูนย์กลางการพัฒนาของชุมชน เพื่อให้บุคคลผู้เป็นสมาชิกของชุมชนและสังคม เกิดสันติสุขสืบไป
สำหรับโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุขนี้นะคะมันก็ไปสอดคล้องไปเชื่อมโยงกับโครงการของอำเภอเปือยน้อยพอดีเลยนะคะประกอบกับนโยบายรัฐบาล ท่านนายอำเภอนะท่านได้ระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น วัดก็ดีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ดีนะคะ ก็ได้ร่วมกันสร้างโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการ เปือยน้อยร่วมศรัทธาฮักแพงเบิ่งแยงกันนะคะไม่ทอดทิ้งกัน ก็เลยได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะสร้างผ้าป่าขึ้นมากองหนึ่งนะคะก็ ก็จากการที่ท่านพระครูวัดอัมพวันสารกิจท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะซึ่งประกอบกับท่านได้ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมชาวอำเภอเปือยน้อยอยู่แล้ว ก็เลยมีมีกำลังทรัพย์ กำลังปัจจัยกำลังศรัทธานะคะร่วมหลั่งไหลกันเข้ามาได้เงินงบประมาณก้อนโตพอสมควรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ร่วมกันนะคะทั้งท่านพระครูทั้งนายอำเภอทั้งผู้นำชุมชน ก็นำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้ด้อยโอกาสผู้ติดเตียง ต่างๆซึ่งก็ได้รับอานิสงส์กันอย่าง ทั่วหน้านะคะ สำหรับเรื่อง วัดนะคะสร้างประโยชน์ให้กับ ชุมชนอะไรบ้างนะคะ วัดอัมพวันสารกิจนะคะเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในตำบลวังม่วงแล้วก็เป็นวัดที่สะอาดนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชนเมื่อเข้ามาในวัดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำก็สะอาดนะห้องน้ำก็สะอาดพื้นที่บริเวณ เดินไปที่ไหนก็สะอาดศาลาก็ร่มรื่นเย็นสบายทำให้พี่น้องประชาชนเราก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็มีการประชุมมีการอบรมมีการสัมมนาทุกครั้งเราก็มาใช้พื้นที่ที่ศาลาวัดแห่งนี้นะคะซึ่งท่านพระครูท่านก็ได้เมตตานะให้มาปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นอบรม เยาวชน นะคะอบรมผู้พิการอบรมผู้สูงอายุอะไรต่างๆเราก็มาทำกิจกรรมกันที่นี่นะคะแล้วก็ที่ผ่านมา อบรมปฏิบัติธรรมนักเรียนก็มาใช้สถานที่ตรงนี้ร่วมปฏิบัติธรรมแล้วก็ค้างคืน กันที่นี่นะคะ ซึ่งถือว่า วัดอัมพวันบ้านวังม่วงเป็นศูนย์กลางของตำบลวังม่วงแล้วก็เป็นศูนย์กลางของอำเภอเปือยน้อยจริงๆค่ะ
ทั้งนี้วัดอัมพวันเป็นวัดที่ได้รับการประเมินผลของโครงการเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคเก้า ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และกาฬสินธุ์ เพื่อเข้าสู่การประเมินระดับหนตะวันออกต่อไป